ท่านผู้ชมตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับตอนนี้ต้องอยู่เกม Driving School 2017 เช่นเคยนะครับ โอเคเดี๋ยวมันต่อจาก part ที่เราจะตะลุย Liverpool 1 กับ 2ครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาคันสีน้ำเงินเป็นแหละ โอเคเพราะด่านมัน ง่ายๆอยู่แล้วนี่โอเคนะ Liverpool 3 กับ 4โอเค เดี๋ยวขวาเลี้ยวซ้าย โอเค ได้อยู่ ครับกิโลเมตร50แหม50ก็50เป๊ะๆเลยนะจริงๆ โอเคต่อไปเลี้ยวขวา หนึ่ง เกียร์2ซิงเกิลที่เงียบหน่อยนะครับ โอเคไฟแดง เบรกหน่อย โอเคเฮ้ยไม่ต้องเบรกไปต่อได้เลย แม่กลับ50มันดีจริงๆไม่ใช่กินเลย แรงจัดแรงจัด เอ๊ะไม่กินเว้ย โอเค ตอนนี้ต้องเบรกแล้วแหละ โอเค ไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แม่งมาเป็นงูตอนนี้ นั่นแน่มีคันหนึ่งจะตามเราไว้นะครับ โอเค เลี้ยวซ้ายไป โอเคจะไปเลี้ยวขวา ตรงนี้ ไม่เชื่อกินเลน ถอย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  อ๋อมันไม่มีการกินครับดูทรงแล้ว โอเค แต่ก็อย่าวางใจจริงๆ ไปเลี้ยวซ้าย โอเคตอนนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วนะจริงๆไม่เจออะไรเลยโอ้น่าเบื่อ บางทีนะ โอเค หยุดสักหน่อย โอเคเลี้ยวซ้ายต่อไป โอเคไปเลี้ยวขวา อย่าพุ่งบอกเลยอย่าพุ่ง เชี่ยเกินเกินเกิน เหยียบแรงจัด โอเคเลี้ยวขวา โอเคได้อยู่ถอยหลังไหม ถอยหลังด้วยโอเค เชี่ยลืมกดไฟเลี้ยว อันนี้ความผิดผมเองแหละ ลืมกดไฟเลี้ยวของจริง โอเค ถอยหลัง โอเค เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ ชนไหม ไม่ชนนะไม่ชน โอเค ไปก็หักไปตรงนี้ โอเคหักสิวะเฮ้ย ได้อยู่ไม่สวยแต่ก็ได้อยู่ โอเคตอนนี้ถือว่าจบไปได้อย่าง ง่ายๆนะครับโอเคไปตามต่อไปดีกว่า Liverpool เลี้ยวสี่ โจ๊กค่อนข้างง่ายนะมึงนะ ก็มีท้าทายอยู่กับตอนนี้ โอเคไปเลี้ยวซ้าย ออกตรงนี้ใช่ปะ ไม่ผิดนะ โอเคเราไปเลี้ยวขวา ไม่งั้นไฟปิดเอง น่าเบื่อเฮ้ยจริงๆ โอเคเป็นเลนเดียว ไปเลี้ยวซ้าย ไปหยุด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  โอเคครับได้ประมาณ70เราซิ่งกันเลยดีกว่า คันนี้มันเร็วอยู่แล้วนะครับ โอเค โอ้โหซิ่งไม่ได้ว่ะนาย ติดไฟแดง โอเคไกลไหมไกลอยู่ เบิ่งเครื่องรอแล้วกัน โอเคเบิ่งเครื่องรอไป จะได้70ใช่ไหมได้เลย โอเคปรับเป็นเกียร์2โอ้โหเฮียรถเร็ว เร็วจริง เกือบกินเลนเนี่ยเมื่อกี้ เฮียเบรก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  มันจะมองทางแต่มันจะเกะความเร็ว โอเคไปเลี้ยวขวา ไปก็ได้ โอเคเลี้ยวขวา ตรงนู้น โหคันเบรกมันโคตรดีเลยเอาวีคันนี้ โหคันนี้แม่งเบรกอย่างดีอ่ะ เฮ้ย50 50 50 50ทันไหมไม่ทัน เฮ้ยนิดเดียว อยากจะเหยียบพุ่งแต่มันไม่ได้แต่มันผิด คะแนนนะครับ โอ้โหเซ็งเลยเปิดไฟก่อนจะมืดละ เดี๋ยวมาหักคะแนนฟรีๆ โอเค มาเรียนรู้มาบ่อยชอบหักคะแนนตอนคืน มืดแล้วไม่ยอมบอก โอเค จะไปดูซ้าย ไม่เชื่อทุกคนชน มันไปทันอยู่ โอเคไปเราได้ สีทางเหนือเบาๆหน่อยก็ดีเป็นโค้งเอ้ยมันเป็นโค้ง เป็นโค้งเลย โอเค ไปจะได้เรียบร้อย70 กิโลเมตร เราไม่ขับหรอก โอเค เอาไฟดับเองอีกแล้ว เอาตลอดเลย ถอยหลังไม่ต้องหรอก กูรีบ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปสำหรับเกม Driving School 2017 ครับซึ่งวันนี้ก็ ไม่มีอะไรเลยเช่นเคยง่ายๆเรียบๆนะครับ โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่นะสำหรับเกมนี้สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ